ณ จักรวาลคู่ขนานแห่งหนึ่ง ได้แบ่งโลกออกมาเป็น3ส่วน ส่วนที่1ดินแดงแห่งความสงบสุขโลก ส่วนที่2เผาไหม้ไม่เหลือชิ้นดี โลกแห่งนรก ส่วนที่3อำนาจมากล้นที่สุดใน3โลก นั่นก็คือสวรรค์ โลกทั้ง3นั้นในอดีตได้ชิงดีชิงเด่นกันและกัน โดยเฉพาะ2โลกที่ต่อสู้กันมาเป็นระยะเวลานานไม่จบไม่สิ้น สวรรค์และนรก ทั้งสองเขาต่อสู้กันมาเป็นระยะเวลาถึง 1,000 ปี จนกระทั่งมนุษย์ได้กำเนิดขึ้น เหล่ามนุษย์นั้นเป็นระหว่างกลางของความดีกับความชั่ว มนุษย์ตนหนึ่งได้เข้าไปเห็นเทพองค์หนึ่ง นามว่ากอดดิส นางได้ปัดเป่าอสูรของนรกต่อหน้ามนุษย์คนนั้น ทำให้มนุษย์เริ่มนับถือเทพแห่งสวรรค์ โดยทำให้ตัวเองเป็นสาวก ทัพสวรรค์ได้รับความศรัทธาของมนุษย์ก็เริ่มแข็งแกร่งขึ้น จึงได้บุกตีฆ่าจอมมารในนรกลง แต่สิ่งที่ไม่ควรเกิดก็เกิดขึ้น ก่อนจอมมารจะสิ้นชีพ ได้ร่ายคำสาปไว้ให้เราทวยเทพทุกตน หากทวยเทพเริ่มใช้พลังในทางที่ผิดเหมือนตนเมื่อใด ความโลภ ความโกรธ ความหลง แม้แต่เทพแค่ตนเดียว จะทำให้คำสาปเข้าเล่นงานทันที คำสาปนั่นก็คือ เหล่าเทพทั้งหมดมิอาจแทรกแซงโรคใดๆได้อีก เหล่าคำสาปนั้นแตกตัวเป็นเหล่าวาเดนทั้ง6ตน หากกำจัดลงได้ เทพจะกลับมา ก็กราบสวัสดีชาว Minecraft ทุกคนและแฟนๆช่อง Dice_abc ทุกท่านกันด้วยนะฮะ อยู่กับผมเต๋าคนเดิม และนี่คือการรีวิวเซิร์ฟเวอร์ MMORPG DarkFantasy นั่นเองนะครับ เซิร์ฟเวอร์นี้มีนามว่า StoryTale Week 2 นั่นเอง หลังจากที่ผมเอ่ยชื่อเซิร์ฟเวอร์ไปสำหรับชาวแนว MMORPG ทุกคนน่าจะคุ้นหูชื่อเซิร์ฟเวอร์นี้เป็นอย่างมากเลย เนื่องจากผมนั้นได้ทำการรีวิวเซิร์ฟเวอร์นี้ไปก็ค่อนข้างเยอะพอสมควรเลยนะครับ บวกกับ live stream ไปเมื่อ 8 เดือนที่แล้วนะครับผมแล้วในตอนนี้นะฮะเซิร์ฟเวอร์ StoryTale นะครับได้ทำการกลับมาเปิดตัวใหม่อีกครั้งในเวอร์ชัน Story Week 2 นั่นเองนะครับผมที่เปิดตัวในเดือนนี้นั่นเองนะครับผมได้ทำการดู preview นะครับของทางด้านตัวเซิร์ฟเวอร์ที่ปล่อยออกมานะครับเป็นในรูปแบบ teaser นะฮะค่อนข้างน่าสนใจพอสมควรเลย ตอนแรกนะครับผมก็คิดว่า คงเป็นเซิร์ฟเวอร์ Minecraft MMORPG ทั่วไปนะครับ แต่พอผมลองเข้าไปสัมผัสดูแล้วนะครับผมบอกเลยว่ากลับเปลี่ยนไปเยอะมากจริงๆนั่นเองนะครับ ทางผู้พัฒนานะครับได้ปรับเปลี่ยน gameplay นะครับรูปแบบใหม่ทั้งบรรยากาศต่างๆภายในเซิร์ฟเวอร์เปลี่ยนไปมากจริงๆนั่นเองนะครับผมเอาเลยครับผมขอไม่พูดพร่ำทำเพลงให้เสียเวลาไปมากกว่านี้เดี๋ยวผมนั้นจะมาพูดถึงตัวเนื้อเรื่องกันบ้างดีกว่านะครับตัวเนื้อเรื่องแรกนะครับผมจะมาพูดถึงตัวละครของเรานั่นเองที่จะถูกตัดมาอยู่ในสถานที่แปลกๆแห่งหนึ่งนะครับผมที่มีมหาจอมเวทที่มีนามว่าวิปเป็นสาวของเทพธิดากอสดิสอยู่นั่นเองนะครับผมโดยที่ quest แรกนะครับผมตัว quest เนี่ยจะให้เรานั้นทำการคุยกับไอ้เจ้า NPC ที่ชื่อว่าวิปก่อนนั่นเองนะครับผมแล้วตัว cutscene นะครับผมจะ pan ไปหาเจ้าเทพธิดานะครับผมกอสดิสนั่นเองนะครับผมเพื่อทำการเลือกพลังแห่ง Rune Knight นั่นเองนะครับผมหรือว่าที่ทุกคนนั้นรู้จักกันในนามว่าคลาสนั่นเองนะครับผม ที่ปัจจุบันนะครับผมจะมีให้เราเลือกนะครับผมอยู่ถึง5คลาสด้วยกันนั่นเองนะครับผม คลาสที่1ยานก้าวชั่วพริบตาอันตัวข้าคือเงา class Rogue เป็นคลาสสายนักฆ่าที่มีความสามารถในการใช้ทักษะในการต่อสู้ขั้นสูง คลาสที่2กลุ่มหลงสุราวิชาเหนือกล้ากายาน้ำเมาคลาสกังฟูเป็นคลาสที่ใช้ศิลปะในการต่อสู้ระยะประชิดในการทำ combo คลาสที่3นักรบไร้ดาบย่อมไม่ใช่นักรบที่แท้จริง class Warrior เป็นคลาสนักดาบเป็นผู้ใช้ทักษะในการใช้ดาบขั้นสูง คลาสที่4ชายใดที่ใส่เกราะชายผู้นั้นช่างอ่อนแอดั่งสตรี class Berserker เป็นคลาสคนเถื่อนที่ถือดาบใหญ่ที่มีพลังทำลายล้างขั้นสูง คลาสที่ 5 แข็งกล้าดั่งหินผาดั่งเหล็กกล้าที่ถูกตี class Shield เป็นคลาสโล่ที่ใช้อาวุธโล่ให้การทำ damage มี skill คำสาปมากมาย พอเราทำการเลือกคลาสที่ตัวเองชื่นชอบเสร็จกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับ ตัวเราเองนั้นจะมาเกิดใหม่ในตัวเมืองฟิลวิลทาวน์ในทวีปของไอแลนด์ไอริสนั่นเองนะครับผม เป็นทวีปที่เป็นเกาะขนาดยักษ์ในใจกลางเมืองมหาสมุทร ตัวเนื้อเรื่องต่อไปที่เรานั้นจะต้องทำก็คือ quest เริ่มต้นไปเรื่อยๆ ตอนนี้นะครับผมเจ้าตัว quest ก็จะทำการสอนเล่นไปก่อนระยะหนึ่ง จากนั้นผู้เล่นก็สามารถเล่นได้อย่างอิสระตามที่เราต้องการเลยนั่นเองนะครับผม โอเค หลังจากที่เรานะครับผมได้ทำการพูดถึงเนื้อเรื่องข้างต้นนะครับผมรวมถึงคลาสหรือ Rune Knight นะครับผมไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนี่ยเรามาลองพูดถึง skill play หรือระบบภายในเซิร์ฟเวอร์กันบ้างดีกว่าครับผม gameplay แรกคือระบบการ parry ใช่ครับ parry คือการปัดป้อง damage เป้าหมายที่โจมตีเข้ามาหาตัวของเรา ซึ่งหากเราทำการ parry สำเร็จนะครับ ตัวเราจะไม่โดน damage ใดๆทั้งสิ้น โดยการกดตัว F ใช่ครับ รวมถึง skill ของตัวผู้เล่นด้วยนั่นเอง ก็สามารถใช้เจ้าระบบตัวนี้ทำการปัดป้อง skill ฝ่ายตรงข้ามออกไปได้อีกด้วย เรามาต่อกัน gameplay ที่ 2 นะครับผมเป็นระบบการ dodge นั่นเองนะครับ คือการหลบหลีก เราสามารถกดใช้ด้วยการกดตัว Q และการหลบหลีกจะมีอยู่ 2 รูปแบบ เป็นการหลบหลีกแบบธรรมดากับการหลบหลีกแบบ Perfect Dodge จะเป็นการหลบหลีกที่จะทำให้ตัวเราจะเป็นอมตะ 1.5 วิ แถมตัวเกมยังมีระบบถุงเลือดเสริมหรือถุงเลือดสำรองที่จะทำการป้อนตัวเลือดให้กับเรา หากเรามีเลือดอยู่ในหลอดสีแดงตรงนี้ โดยจะป้อนให้เราตามที่ผู้เล่นได้ตั้งค่าเอาไว้ มีระยะเวลา cooldown 10 วิในการป้อนเลือดครั้งต่อไปนั่นเองนะครับผม และที่สำคัญเป็นจุดเด่นอีกหนึ่งจุดภายในเซิร์ฟเวอร์นี้เลยก็ว่าได้ นั่นก็คือระบบพ่อค้าเร่ที่จะเกิดตามจุดต่างๆภายในเมือง โดยจะสุ่มเกิดตามจุดในแต่ละเมือง ส่วนตัวพ่อค้าเร่จะมีของขายทั้ง2ค่าเงินในเกม ถือว่าเป็นระบบที่ทำให้ผู้เล่นพลาดไม่ได้จริงๆเลยนั่นเองนะครับผม เป็นยังไงกันบ้างครับทุกคนสำหรับข้อมูลของทางเซิร์ฟเวอร์ StoryTale ที่พูดไปทั้งหมดผมได้ถามทีมผู้พัฒนาเซิร์ฟเวอร์ StoryTale แล้วว่าทั้ง quest และ skill ต่างๆ รวมถึงเนื้อเรื่องของเซิร์ฟเวอร์เนี่ย ทั้งหมดที่เพิ่งเปิดในเดือนนี้เพิ่งก้าวหน้าไปแค่ 10% สำหรับผมแล้วถือว่า 10% ที่เล่นได้ยาวๆหลายเดือนเลย ผมคิดว่าเซิร์ฟเวอร์ StoryTale นะครับผมเป็นอีกหนึ่งเซิร์ฟเวอร์ที่น่าจับตามองเอามากๆเลยนั่นเองนะครับผมที่ได้ทำการเปลี่ยนยุคสมัยที่ตัวเกม Minecraft เดิมที่เป็นตัวเกมสร้างบ้าน จนกลายมาเป็นเซิร์ฟเวอร์แนว MMO สุดโต่งขนาดนี้ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับเซิร์ฟเวอร์ StoryTale Week 2 สำหรับท่านใดที่กำลังตามหาเซิร์ฟเวอร์แนว MMO อยู่แล้วก็แนะนำนะครับผมเซิร์ฟเวอร์นี้ไปอยู่ในอ้อมอกอ้อมใจของใครหลายๆคนด้วยละกันนั่นเองนะครับผมหากผมพูดผิดพลาดประการใดอ่านบกพร่องยังไงต้องขอประทานอภัยไว้ณที่นี้ด้วยละกันนะครับส่วนคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายครับ